เป็นมันเป็นเหมือนเนื้องอกของมดลูกที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงทั่วๆไปอยู่แล้ว ซึ่งมันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเราก็เคลียร์ออกไป จริงๆหมอนัดแอนตั้งนานแล้วค่ะ แต่แอนเบี้ยวหมอมาสามรอบแล้ว ก่อนเข้าอ่ะกลัวแล้วบอกกับตัวเองเลยว่าจงรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงไว้ อย่ามาโรงพยาบาลบ่อยๆ มันไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราทุกอย่างยังเหมือนเดิมค่ะ
เพราะ
ยังเหมือนเดิมไม่มี
<chuckles>
ไม่ได้ตัดมดลูกทิ้งไม่ยอมค่ะแอนไม่ยอมหมออย่าเอามดลูกแอนออกไปนะ
อา เออ
ค่ะ
ขออนุญาตถามถึงเรื่องที่พี่แอนเข้าโรงพยาบาลเลยการ
การป่วย
อ๋อค่ะ
ป่วย เป็นไงบ้างครับพี่ เกิดอะไรขึ้นก่อนตอนนั้น
อ๋อไม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ จริงๆแล้วแอนก็แค่เป็น
ต้องเป็นค่ะ
<laughs> ก็เป็นค่ะ
ต้องเป็นค่ะพี่แอนเข้า
ได้เข้าโรงพยาบาลค่ะ
คน
สถานการณ์
คือคนคิดว่าแอนน็อกวูบหรืออะไรไปเปล่าแอนเดินสวยๆเข้าโรงพยาบาลอยู่เลย
เออ อา
คืออาการนี้มันเป็นมานานแล้วเหรอ
คือหมายความว่าไม่มีอะไรค่ะมันเป็นมันเป็นเหมือนเนื้องอกของมดลูกที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงทั่วๆไปอยู่แล้ว ซึ่งมันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเราก็เคลียร์ออกไป จริงๆหมอนัดแอนตั้งนานแล้วค่ะ แต่แอนเบี้ยวหมอมาสามรอบแล้ว หมอบอกว่าถ้ารอบนี้ไม่มาหมอไม่ผ่าให้แล้วนะแอนก็เลยอาถ่ายเกมรักทรยศเสร็จก็เดินเข้าไปแค่นั้นเองแล้วก็ไปเอาเขาออก
มันคือซี
ก็กลับมาใช้ชีวิตเป็นแค่เนื้องอกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆจริงๆก่อนหน้านั้นที่ไป
ข่าวค่อนข้างใหญ่นะพี่แอนตกใจ
เพราะว่าคุณแอร์โพสต์ค่อนข้างที่จะแบบว่าเออส่ง
เออคนอื่นอาจจะมองว่าใหญ่หรือว่าเล็กแอนก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็มันก็ไม่เอาไว้ดีกว่าคือหมายความว่ามันตอนนี้มันไม่มีอะไรค่ะเพียงแต่ว่าต่อไปพอเราอายุเยอะขึ้นเราไปผ่าเราอาจจะฟื้นตัวช้ากว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแอนก็เลยตัดสินใจผ่าตอนที่เรากำลังแข็งแรงแค่นั้นเลยอะค่ะ
อืม
จริงๆตอนที่หมอตรวจดูเขาวิเคราะห์วินิจฉัยไหมครับว่ามันอาจจะเป็นอะไรยังไง
อ๋อไม่มีอะไรค่ะคือพอผ่าออกมาแล้วคือไม่มีอะไรเลยหมอเขาก็บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วมันไม่น่ามีอะไรอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่าคือก้อนมันอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่ผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะเลือกเอาออกก็ให้เราตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พักพักฟื้น
ก็ประมาณหกเจ็ดเซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ใหญ่ใหญ่
ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้เป็น เป็น เป็นการผ่าครั้งแรกของพี่แอนด้วยไหม?
ครั้งแรกเลยในการแบบในการโดนโดนผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างคะ ใจมันหวิว ๆ ไหมคะ หรือว่ามัน
รีวิวเหรอรีวิว
<chuckles> รีวิวนิดหนึ่ง
คือจริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวคือเราอะกลัวไปเองเรากลัวพอเราไปเจอหมอเราโดนแบบ เราโดนโหเข้าห้องผ่าตัดเหมือนเราถ่ายละครมาแล้วเข้าห้องผ่าตัดมาเยอะแล้วพอเราโหมันมันมันใจสั่นอะมันเหมือนเราจะเป็นลมอะ แต่สักแป๊บหนึ่งก็ไม่รู้ตัวอะไรแล้วแล้วออกมาอ้าวมันก็ไม่ได้ขนาดอย่างที่เรากลัวมันก็เลยโอเคอะค่ะแต่ถามว่าก่อนเข้าอะกลัวแล้วบอกกับตัวเองเลยว่าจงรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงไว้อย่ามาโรงพยาบาลบ่อยๆมันไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ดูแลสุขภาพตัวเองมาตลอดนะฮะแต่ของมัน
ใช่คือจริงๆร่างกายแอนแข็งแรงหมดเลยค่ะแต่มันเป็นมันเป็นเรื่องของผู้หญิงอะค่ะที่ทุกคนเมื่อถึงเวลาถึงวัยที่มันสะสมมานานมันก็ มันก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่แอนไม่ได้ป่วยไข้หรืออะไรอย่างนั้นนะคะคือทุกอย่างมันดีหมดเลยเราก็แค่รู้สึกว่าเออเดี๋ยวต่อไปมันไปเบียดกระเพาะปัสสาวะหรือทำให้เรามันทำหน้าที่ได้ไม่ดีเราก็ไม่ทำไม่ไม่ไม่เก็บไว้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแต่น้องเขาไม่ได้มีไม่ได้เป็นเนื้อร้ายอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือตรวจเจอเพราะตรวจสุขภาพหรือว่ายังไง
ใช่ตรวจสุขภาพก็เลยไปเจอเท่านั้นเลยค่ะ
เจอ
งงไหมครับอยู่ดีมันก็มาทั้งๆที่เราก็รู้สึกว่าสุขภาพ
เราไม่ได้เป็นอะไรเราไม่ปวดไม่เจ็บไม่อะไรเลย
ก็คือไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรในร่างกายตอนที่เขาอยู่
ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวคือถ้าไม่ไปตรวจก็ไม่เห็นน่ะ
อืม
ก็ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าแล้วจากนี้จะต้องไป check up อีกไหมครับหกเดือนหรือว่า
ก็ ก็เดี๋ยวไปเดือนนึงก็ไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างก็พอพอเราผ่าปุ๊บเราถึงเพิ่งรู้อ้าวโบเวลดาก็ผ่านักแสดงคนนั้นคนนี้ก็ผ่าบางคนเป็นช็อกโกแลตซีสต์บางคนเป็นเนื้องอกบางคนก็เหมือนเป็นอาการทั่วไปของผู้หญิงแต่เราไม่เคยเปิดคุยเรื่องนี้กับใครเราก็เลยคิดว่าโอ้โหมันคงเป็นเรื่องที่แบบต้องทำแต่เขาบอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องปกติมากอะไรอย่างเงี้ย
พอพอพอมาในมดลูกกับพี่แอนมันกระทบถึงการมีลูกไหมครับ
ไม่ผลไม่ผลค่ะของทุกอย่างยังเหมือนเดิมค่ะ
เพราะ
ยังเหมือนเดิมไม่มีไม่ได้ตัดมดลูกทิ้งไม่ยอมค่ะแอนไม่ยอมหมออย่าเอามดลูกแอนออกไปนะ
ไม่มี อ่า
ค่ะ